Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะนะคะก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟเนาะ8bahtzนะคะ วันนี้จะมีหนึ่งทีมที่เซฟอยากจะแนะนำทุกคนคือพอดีว่าเซฟอะไปโดนทีมนี้มาใน arena เว้ยแล้วแบบงงมากสมบัติเขาเลเวล6แล้วตัวที่เซฟแพ้อะคือแบบตัวหน้าคือตัวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเซฟแพ้เว้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงแพ้วะพอไปดูอ๋อโอเคสมเหตุสมผลนะคะ ทีมนี้นะก็จากที่เกริ่นมานะคะ จะบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยตัวหน้านะคะจะเป็นตัวไหนก็ได้สักหนึ่งตัวที่จะไม่ขัดจังหวะการออก skill ก่อนตัวของน้องนะคะ Eternal Sugar จากนั้นเราอัด damage ค่ะ มีน้อง Eternal นะคะ Sugar เนาะ แล้วก็มี Shadow Milk นะคะ มีผู้ดักคีแล้วก็มีตัวของ โกชีต4ตัว damage จุกๆไปเลย ยกเว้น Eternal Sugar ที่จะให้ออก skill ที่ 1 วินาที เพื่อจะได้ไป skill ใส่เขาก่อนนะคะ ทีมนี้ที่แพ้เนาะส่วนใหญ่อะค่ะ จะแพ้ตัวของ Burning Spike ที่มีBurning Spike คู่กับสมบัติ ของลุงซีรอนเนาะเพราะมันจะติดอมตะน้องหนึ่งรอบแล้วเนาะแล้วก็ยังจะอมตะจากสมบัติอีกนะคะ ที่แพ้ซะส่วนใหญ่นะทุกคนนะคะ จากที่ลองเล่นมา อันนี้ค่ะทุกคนอะเห็นไหมสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงชนะเรามาดูกัน ซึ่งทีมนี้นะคะที่แพ้อีกหนึ่งทีมก็คือจะเป็นทีมที่แบบแน่นๆอึดๆอะไรอย่างเงี้ยจะแพ้มากเพราะว่าเราไม่สามารถทำเกมยื้อได้เพราะเราไม่มีตัวฮิวนะคะ skill หลักๆค่ะทุกคนถ้าดูนะคะ มันจะ combo กับตัวสมบัติใหม่นะคะ ที่มันจะใช้พอดีและทำให้อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับว่าโดน damage แรงขึ้นนะคะด้วยเนาะแล้วก็เราลดพลังโจมตีจากฝั่งเขาที่โจมตีเรามา แล้วก็ลดในส่วนของความเสียหาย cri นะคะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยยืนได้อีกฝั่งหนึ่งอะโดนแรงนะคะ ประมาณนี้เนาะหลักๆเลย แล้วก็มันจะมีการยื้อค่ะ คือไม่เป็นภูตอัคคีเนาะก็จะเป็น Shadow Mule นะคะ เหมือนอะทุกคนดูนะ เฮ้ยที่จริงเราเหลือตัวเดียวจะไปชนะอะไรนะคะ Shadow Mule ใช้ skill ปึ้ง เริ่มมาแล้วแต่มีสมบัติค่ะนะคะ ติดติ่งอมตะต่อเนาะทุกคนแล้วจากนั้นก็อ่ะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนะคะ พอดี เห็นไหมคะทุกคนอย่างนี้ก็ชนะพอดีเลยนะคะ มันจะเป็นในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคน แต่ถ้าไปเจอทีมไหนที่อึดๆอะค่ะ น้องยืนต่อไม่ไหวแน่นอนนะ เพราะไม่มีอะไรที่ฮิลเขาได้สักเท่าไหร่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ damage นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการฟื้นฟูนะคะ ของแต่ละตัวเองอยู่แล้วเนาะที่แบบว่าฮิลสู้กันไป นะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เวลาเราเจอ2ฮิวอะเรารู้สึกว่ามันพอได้เล่นนะทุกคน แต่ถ้าแบบไปเจอแบบว่าเฮ้ยแบบ ดาวเขาเยอะมากแล้วกว่าเราจะตีเขาเข้าอะคือเหมือนกับสะกิดเขาอะอย่างนั้นอะเราแพ้ทางนะอันนี้อาจจะแบบแพ้ได้นะคะทุกคน อันนี้อาจจะต้องแบบให้ทุกคนเช็คดีๆนิดนึงกับทีม Burning Spice เซฟเจอทีมที่เป็น Burning Spice บวกกับสมบัติซีรอนอะบางครั้งก็ชนะ บางครั้งก็แพ้ แต่บางทีอะหลายรอบนะคะ จากดูเปอร์เซ็นต์เนาะค่อนข้างแพ้มากกว่านะคะ ก็เลยอาจจะแบบว่า หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ เอาไปหลอยตีพวกแบบว่าตัว damage ที่แบบไม่ได้หนาไม่ได้ดาวเยอะอะไรอย่างนี้ เราไปแอบหลอยตีแบบนั้นน่าจะโอเคกว่านะ เพราะเซฟก็อาศัยการหลอยตีมาเหมือนกันทุกคนอ่ะดูจากแต้มนะคะ นี่เห็นไหม คือปกติอะน้อง Eternal Sugar มันแบบมันตุยเย่ไวอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่มีตายเกิด นอกนั้นก็คืออาศัยตายเกิดเลย แล้วก็อันนี้ค่ะของเซฟที่จริงแล้วถ้าทำ off law cool time สักนิดนึงให้ผู้ขับขี่อาจจะดีกว่านี้เนาะ เพราะว่า cool time มันจะได้เป๊ะกว่านี้สำหรับการที่มันใช้ skill นะคะ ตอนที่แบบว่าสมบัติใช้งานพอดีเห็นไหม สมบัติ active ปุ๊บ ผู้ขับขี่ยิงพอดีนะคะ อะไรแบบนี้เนาะก็ว่าไป เห็นไหมคะ นี่มังกรมันยังเหลืออยู่พอดีเลยนะคะ มันเป็นการแบบชนะแบบเศษเสี้ยวอ่ะทุกคนมันก็แอบลุ้นนิดนึง แต่ว่าทำให้บางคนที่แบบอาจจะไม่ได้ปั้นหลายตัวค่ะ สามารถใช้เซตนี้ได้ก็คือใช้โจมตีอัดอัดอัดไปเลย แล้วก็เพิกเฉยอะไรก็ว่าไปอันนี้นะคะ เป็นการใช้งานไปเลย ท็อปปิ้งและสมบัตินะคะ เดี๋ยวพาไปดูเพิ่มเติมเนาะ ท็อปปิ้งบิสกิตนะคะ ที่ใช้งานในแต่ละตัว ตัวหน้าทุกคนอยากจะใช้อะไรก็ใช้เลย ที่ให้มันอยู่ตัวหน้า แต่ skill ห้ามออกก่อน Eternal Sugar เท่านั้น ห้ามออกก่อนนะคะ เพราะออกก่อนปุ๊บ น้อง Eternal Sugar จะไม่ได้แบบใช้ skill เพื่อไปปั่นป่วนคนอื่นในช่วงของ wave แรกนะคะ เดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้คือที่ใช้งานนะคะ ที่จริงเซฟอะชอบใช้ที่เป็นโจมล้วนนะทุกคน แต่ว่า มันออก2วิอะแล้วเราอยากให้มันออก1วิใช่ไหมมันไม่ได้มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่โจมตี เซฟอัดโจมตีจุกๆไปเลยนะคะ เพิกเฉยจะทำได้มากกว่านี้ก็จะดีมากๆ อันนี้ของโกชีตค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ พูดอัคคีนะคะ เซฟทำไว้2เซตแล้วก็เซตที่แบบเน้นออฟลองลดความเสียหายบวกพลังโจมตีหนักๆไปแต่ว่าที่จริงอยากเน้น cool time ด้วยค่ะแต่แอบทำอย่างนิดหนึ่งเนาะนะคะเพื่อให้ skill มันแบบได้แบบโอเคขึ้นไวขึ้นสักหน่อยก็ถือว่าโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทีมนี้นะคะมันก็แอบจะปั่นป่วนชาวบ้านประมาณนึงนะทุกคนอันนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าใครจะตั้งเป็นทีมตั้งรับค่ะมี2อย่างก็คือเราจะปิดตัวพูดอัคคีนะคะกับโกชีตก็ได้ให้เขาคิดว่าเฮ้ย เราใช้อะไรมาเล่นน่ะติดตลกหรือเปล่าอันนี้นะคะ หรือที่จริงอะค่ะเราใช้ปิดตัวหน้าก็ได้เนาะเช่นเราเอากล้าหาญออกก็ได้ค่ะ เนื้อไปใส่ตัวอื่นแทนหรือปิดซ่อนเนาะซ่อนกล้าหาญกับตัวของพูดอัคคีอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่รู้ว่าเฮ้ยทีมเรามีตัวฮิลไหมนะคะแล้วตัวหน้าเนี่ยเป็น Burning Spike หรือเป็นกล้าหาญอันนี้มันจะเดาได้ยากมากยิ่งขึ้นทุกคนลองปิดแบบนี้ดูก็ได้นะมี2แบบนะคะจะปิด2ตัวหลังหรือจะปิดกล้าหาญ1นะคะแล้วก็ปิดตัวของพูดอัคคี1ก็ได้นะคะให้เขาคิดว่าเฮ้ยเราใช้โกชีตเราไม่มีพูดอัคคีอะไรก็ว่าไป เป็นทีมแบบว่าแอบหลอยชาวบ้านนะคะ ข้อเสียมันก็มีเยอะกว่าข้อดีนะทุกคนแต่ว่าก็ใครอยากจะลองเล่นดูนะคะก็ไม่เสียหายนะเผื่อแบบว่าจะได้แบบลองหยิบอะไรมาเล่นแบบขำๆเผื่ออาจจะได้เป็นคอมใหม่ที่ดีหรือ ที่จริงตัวจอมโจรนะคะเซฟเคยลองหยิบมาเล่นแล้วเพราะว่าจอมโจรเนี่ยมันเพิ่ม damage ธาตุเนาะที่จริงมันก็ดีค่ะแต่ถ้าเราทำให้ skill มันออกหลัง ตัวน้องชูก้าก็จะดีมากๆแต่ว่าเวลามันจะออก skill คือมันจะวนไปหลังเลยแล้วมันแทบไม่ได้ทำอะไรอะทุกคนก็เลยแบบงั้นเอาแบบขำๆเป็นตัวอื่นมาละกันอะไรอย่างงี้นะคะที่จริงสายลมก็ดีนะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจแต่เซฟอะ เอามาเล่นแล้วแหละแต่รู้สึกว่าน้องไม่ทันได้ใช้ skill สักเท่าไหร่ก็เลยแบบถ้างั้นเอาตัวไหนมาก็ได้นะคะอยากเอาตัวไหนมาก็เอามาอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เนาะเซฟก็จะให้ทุกคนดูนะคะว่าเจอค่อนข้างหลายทีมแล้วก็หลากหลายมากๆตัวของ Burning Spike ก็เจอมาแล้วแล้วก็ตุยแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าน่าจะเป็น part ที่เซฟไม่ได้อัดมาให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่า ก็ลองเจอมาวันนี้ใช่ไหมวันนี้ก็นั่งตี arena ไปแล้วก็เจอมารู้สึกว่าเฮ้ย ไอทีมนี้มันน่าสนใจก็เลยได้ลองนะคะ นี่เห็นไหมสมบัติมานะคะ skill ไปพอดีมันก็จะ combo กัน ตึ้งโอเคค่ะก็จะเป็นนะคะราวๆประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะคะก็ damage ค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ damage ก็ไม่เป็นพูดอัคคีก็จะเป็นน้องชูก้าของเราหรือไม่ก็จะเป็นตัวของ Shadow Milk นั่นเองค่ะประมาณนี้เลยนะคะถ้าเกิดใครชอบทีมนี้ก็ลองเล่นกันดูได้นะคะก็จะเป็นเหมือนอีกหนึ่งทีมเอาไว้เล่นกันนะคะหรือตั้งรับขำๆก็ได้นี่เชฟจะปิดประมาณนี้หรือไม่ก็เลือกปิดเป็นผู้อัคคีนะคะประมาณนี้มันจะได้เดาไม่ถูกว่าตัวหน้าคือตัว Burning Spike หรือตัวไหนๆก็ตามเนาะแล้วก็ตัวหลังก็คือจะได้เดาว่าเป็นตัวฮิลหรือตัวผู้อัคคีนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย